ไอโย สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกท่านนะครับ อยู่ผม นาย SOLAYE ONLY คนเดิมอยู่เกม Seven Knights ออนไลน์จ้าวันนี้ก็เป็นวันพฤหัสอีกแล้วก็มีการอัปเดต ดีเลยตัวกลางนี้เลยมิโฮ อัศวินกลุ่มซ่อนเลนอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาพูดถึงมิโฮกัน ไปดูที่ข่าวสาร 7K อัปเดตประจำวันที่ 20 เมษายนก็โอ้เลยเทศกาลสงกรานต์มาเนาะ ข้อ 1ครับอัปเดตอัศวินปลุกพลังคนใหม่ เพิ่มมิโฮะไปดูกันเลยครับมิโฮ เป็นอัศวินพิเศษนะครับฉะนั้นต้องใช้400 หิน awake ในการ awake มันนะครับ แล้วก็เป็นธาตุไฟแล้วก็ไอสี่ดาวที่ผมได้มาเนี่ย เขาได้มาจาก ทางเกมเขาแจกมานะครับไปดูที่ตัว awake เลย เสียงดังไปเปล่าวะ skill passive ของเดี๋ยวขอตีบวกมิโฮก่อน บวก10ได้ไหมเนี่ยได้ เรียบร้อย speed 32เหรอ speed ยังน้อยกว่าลูลี่นะ skill passive ครับเฝ้าตะครุบ ทำให้ตัวเองได้รับ buff ต้านทานความเสียหายทั้งหมดนาน10ทั้งหมด12ฮิต เพิ่มโอกาสการโจมตีติดจุดอ่อนให้แก่ตนเองสูงมากๆถ้าเขามาสูงมากๆเนี่ยให้ตีเป็น 100% ไปเลยครับ มอบ buff ต้านทานสถานะผิดปกติให้แก่อัศวิน ทั้งหมดในทีม2ครั้งคล้ายๆกับของสไปค์แล้วก็ของเอลิเซียเนาะ แต่สไปค์แล้วก็เอลิเซียกันเป็น turn แต่อันเนี้ยกันเป็นครั้ง โอ้ถือว่าดีมากเลยนะเผลอๆคุณไม่ต้องเอาสไปค์หรือว่าเอาเอลิเซียใส่ไปเลยแต่ว่าต้องลองดูนะครับ เดี๋ยวจะรีบเก็บหิน awake รีบทำเลยตัวนี้ แล้วไอ้ต้านทานความเสียหายทั้งหมด12ฮิตเนี่ยคือมันจะไม่ลดเหมือนลินเหรอใช่ไหม คืออันนี้มันเป็นแบบ12ฮิตไง ลินก็12ฮิตครับแต่จะถูกหักตามจำนวนครั้งที่มันถูกโจมตีครับ แต่อันเนี้ย มันไม่บอกว่าถูกหักตามจำนวนครั้งที่ถูกโจมตีเว้ย นี่ครับ มันคล้ายๆกับริโป้ป่ะ เนี่ยก็ริโป้ก็ต้าน6ครั้งอะอะไรเงี้ย โหอย่างนั้นมันจะเป็นตัวที่แบบฆ่ายากมากๆอะ ฆ่ายากพอๆกับไอ้กีพลังเลยเนี่ยไอ้กีพลังว่ะฆ่ายากพอๆกับพยัคฆ์เมคาแหละ พยัคฆ์เมคาต้านทาน ความเสียหายทั้งหมด5ครั้ง แต่หลบด้วยอ่ะมันหลบไปหลบมาแม่งเผลอๆเป็น10กว่าครั้งอ่ะ แต่มีโฮแม่ง12ครั้งแบบ ไม่ลดลงตามการโจมตีเหมือนลินด้วย ชิบหายใครเคยนี่คือหายไปจากซอกหลืบของหมอนวดนะครับ โจมตีปกติครับ โจมตี critical skill ล่างครับ ระบำนองเลือด cooldown 120 วิ ถ้ามันมีโจมตีติดจุดอ่อนเยอะๆแสดงว่ามิโฮะมันจะมีโอกาสออก skill ก่อนชาวบ้านใช่ไหม ถ้าเป็นใน arena นะ skill ล่างครับสร้างความเสียหายทางกายภาพ 110% ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรู3ตัวที่มีพลังโจมตีสูงที่สุดทั้งเวทแล้วก็กายภาพเนาะจำนวน2ครั้งก็คิดเป็น 220% และเป็นการโจมตีแบบ critical ด้วย skill นี้คล้ายๆของพยัคฆ์เมคานะแต่ว่าที่ไม่คล้ายก็คือ มีติดไฟฟ้าช็อตเอาจริงๆมันก็คล้ายๆนะเพราะว่าพยัคฆ์เมคาไปติดสถานะตรง skill Awake ใช่ไหมไอหา skill กราบเบญจางคประดิษฐ์อะ ติดอัมพาต5เป้าหมายใช่ไหมอันนี้ติดไฟฟ้าช็อต3เป้าหมายในอัตราที่กำหนดครับ ไประบำน้องเลือด เย็ดเย็ด skill แม่งเวอร์วังอลังการ skill บนครับฟาดฟันอย่างหยิ่งยโส สร้างความเสียหายทางกายภาพ 110% แก่ศัตรู3ตัวอันนี้เหมือนเดิมเลย fix เป็นตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุดจำนวน2ครั้งลด turn buff เร่ง turn อีก3 turn เหมือนกับ skill บนของพยัคฆ์เมคาเลยเร่ง3 turn fix ตัวที่มีพลังโจมตีสูงสุด3ตัว2ครั้งด้วย แต่ที่ไม่เหมือนพยัคฆ์เมคาก็คือมันไม่มีติดคีคือติดคีไปอยู่ที่ข้างล่างไง แต่ว่ามีเพิ่ม cooldown 25 วิ3ตัวนั้น โอ้ my goodness ตายห่อยแล้วกูเอ้ย ใน arena นี่คุณจะเจอแต่มิโฮะผมบอกเลยครับ นี่เป็นตัวโกงพอๆกับ ไอเมคาเลยเนี่ย ถ้าเอามันมายืนกับเมคานี่มันจะเป็นยังไงวะ โอ้โหเวอร์วังอลังการพระราม8พระราม2เลยทีเดียวมึงเอ้ย เอา ฟาดฟันอย่างหญิงยโส อันนี้เสือหรือว่า ตัวมันใหญ่ยังเลยวะ เฮ้ยตัวมันใหญ่มากเดี๋ยวดูคุณดู เย็ดเก้ตัวโคตรใหญ่ แล้วมีโฮแม่งตัวกระจึงหนึ่ง ตัวสักประมาณเล็บเท้ามันอะ skill Awake ครับ skill ปลุกพลัง สร้างความเสียหายทางกายภาพ 50% ของพลังโจมตีให้แก่ศัตรูทั้งหมด ทะลุ buff ด้วยเหมือน skill ของเมคาเลยจำนวน3ครั้ง3ครั้งก็ 150% ใช่ไหมโห ของเมคานี่ครั้งเดียวนะ แล้วก็สุ่มการจัดรูปแบบแล้วก็แผ่นการลบใหม่ด้วยโอ้โหเหมือนลินเลย skill Awake โหนี่เหมือนลินนะครับคือสุ่มการจัดแผนด้วย โอเคแล้วเดี๋ยว skill มึงเข้าเหมือนกับตอนที่ลินมัน ให้ มังกร มันพ่นลมเลยใช่ไหม skill แม่งคล้ายๆกันเลย ทางผู้พัฒนาแม่งให้จะตันประเด็น <laughs> กูจะเอาตัวอะไรมาแก้ทางพยัคฆ์เมคาดีวะก็ปั้นตัวใหม่ขึ้นมาแม่งเลย <laughs> เว้ย มันต้องใส่ความเร็วอยู่ละอ่ะโอเคครับ ประมาณนี้ ไปที่ข้อ2นะครับ กิจกรรม ภารกิจมิโฮะครับตรงนี้ผมเห็นอยู่นี่ครับตรงหน้านี้เลยก็เหมือน กับกิจกรรมครั้งที่แล้วเนาะ ที่เป็นกิจกรรมของกลุ่ม กางเขนศักดิ์สิทธิ์อันนี้ก็เป็นของมิโฮะ ต่อมาครับข้อ3ครับเพิ่มระบบใหม่กลุ่มสำรวจครับ Limit Break สามารถใช้ของรางวัลที่ได้รับจากการสำรวจเพิ่มค่าความสามารถของอัศวินได้ ไอ้กลุ่มสำรวจเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ครับ นี่ เนาะ เงื่อนไขที่จำเป็น จัดวางอัศวินโห36ชั่วโมงนี่กี่วันวะเนี่ยวันครึ่งเลยเหรอโอ้โหอย่างเยอะ สร้างทีมที่มี เลเวลอัศวินทั้งหมดรวมกัน90ขึ้นไปคือเอาไอ้นี่ไปข้ามขีดจำกัดได้เหรอ อ๋อนี่ไง limit break ตรงนี้เหรอ อ๋อคือถ้าเกิดใส่แล้วไอ้พวกนี้มันจะเพิ่มขึ้นเหรอ status พวกนี้ไหนขอดูดินี่ไงนี่ไงนี่ไง ระบบ limit break ครับ ค่าความสามารถที่เพิ่มขึ้นความเร็วโจมตีโอ้เย็ดเค เปิดใช้ limit break อ๋อต้องใช้หินเป็นส่วนผสมใช้เงินด้วย อ๋อโอเค ประกาศ ประเภท limit break limit break เป็นออกเป็น2แบบคือความสามารถทั่วไปและความสามารถพิเศษ ความสามารถเพิ่มขึ้นจะแตกต่างกันไปตามความสามารถแต่ละประเภท อ๋อโอเค นี่ไง คือมันจะมีหินหลายสีเว้ยแต่ละสีอ่ะก็จะมีความสามารถที่แตกต่างออกกันไป เนาะ ซึ่งแต่ละอย่างอ่ะก็ต้องใช้หินในการ เอามา limit break ครับ นี่เลย นี่เมื่อกี้ผมได้หินสีแดงมาจาก ซองจดหมายครับเขาให้มา นี่ ก็ใช้เงิน 30,000 แล้วพอเราทำอ่ะนี่ไงพลังโจมตี14 HP 103 350อะไรวะกู เนี่ยพลังป้องกัน อะไรประมาณนี้นะครับก็คือ เหมือนเป็น option เสริมอะ option เสริม เป็น option เสริมของตัวละครทำให้ เราเก่งมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนไอ้บทสำรวจเนี่ยไอ้กลุ่มสำรวจเนี่ยคือ ต้องสำรวจเลยเหรอ เดี๋ยวผมค่อยไปทำคลิปแยกตรงนี้ดีกว่าเนาะ มันจะเยอะเกิน โอเค ไปข้อต่อไปครับ ปฏิทินนำโชคของเมย์ครับ ปฏิทินนำโชคของเมย์นี่มาอีกแล้ว325 บาทอ่ะมาดูเองแล้วกันไม่พูดละ คลิปยาวข้อ6ครับจำหน่ายชุด costume ชุดใหม่ครับ ชุด costume อีกแล้วเหรอ ไปซื้อเว้ยแม่งเอาโทปาสไปทำนี่หมดเลย ชุดเดิมป่ะเนี่ยอ๋อชุดใหม่ป่ะ ชุด Awake Luli ครับ เอสปาด้าเอ้ยชุดนี้แน่ชุดนี้นะครับที่เป็นชุดตัวท็อปของเอสปาด้าครับ ดูวงแขนของนางครับดูดาบ ผมไม่อยากโดนฟันเลยทีเดียวทุย นูเนียครับ นี่แหละ ชุดของเกาหลีมาแล้วจ้านี่นะครับชุดเกาหลี คีดีเอลครับ ไม่ใช่อ่ะคีดีเอลชุดเดิม โอเค ไปต่อครับ ข้อที่7ครับ เพิ่มอัตราการ drop อัศวินครับ drop มิโฮะแล้วก็รูเป็นสัตว์เลี้ยงเนาะรูอีกแก ข้อ8อัศวินแนะนำทัพมังกรอุซ่งอารากอนโซฮี ผมมีแต่อุซ่งอะอารากอนรู้สึกจะไม่มีโซฮีก็ไม่มีครับ ข้อ9อัศวินต้องห้ามใน guild war ครับแบนเอลิเซียปลุกพลังสไปพยัคฆ์เมคาปลุกพลังอีวานปลุกพลังแล้วก็คารินปลุกพลังทีมถึกเลยเนี่ย ข้อ10ครับสิ้นสุดแพ็กกิจกรรมวิวัฒนาการธาตุโอเค ไปที่หน้าประกาศกันหน่อยดิมีอะไรอีกไหม นี่เลย มิโฮะปรากฏตัวครับอย่างแน่นอน จากอ๋อได้มิโฮะแน่นอนด้วย ผมเพิ่มปิดเสียง ได้มิโฮะแน่นอนครับจากการเรียกอัศวินครั้งที่50ของการเรียกแบบพิเศษ อ๋อครั้งที่50จริงๆน่าจะบอกว่าตัวที่50นะมึงเนี่ย ทั้งหมด49ตัวแล้วเมื่อทำการเรียกอีกครั้งหนึ่งครั้งที่50อ่ะก็จะได้รับมิโฮะ4ดาวอย่างแน่นอนครับ นั่นก็คือคุณต้องใช้เท่าไหร่วะ 1,025 รูบี้ใช่ไหม เฮ้ย ใช่ดิ50ตัวนี้มันใช้กี่ รูบี้วะ1แพ็ค10ตัว นี่ไง10บวก1ก็5ครั้งเหมือนเดิมอ่ะก็ 1,250 รูบี้ปะ ถูกไหมครับ 1,250 รูบี้คุณจะได้รับมิโฮะ4ดาวอย่างแน่นอนโอเคได้เลย ข้อควรระวัง นั้นรวมการ์ดโบนัส1ใบเอาไว้ด้วยดังนั้นเมื่อเรียก1ครั้งจะนับว่าได้รับอัศวิน10ตัวอ๋อก็คือต้องเรียกทั้งหมด5ครั้งแหละ5ครั้งก็ 1,250 รูบี้ก็เหมือนกับกิจกรรม 1,250 รูบี้ปะ มาข้อ B ครับ กิจกรรมภารกิจมิโฮอ๋ออันนี้พูดไปละโอเค กิจกรรม พัฒนามิโฮะครับ เมื่อปลุกพลังมิโฮะรับอัศวิน6ดาวใบเลือกเหมือนเดิม ใบเลือกเหรอโอ้ดี เมื่อข้ามขีดจำกัด รับอุปกรณ์4จักรพรรดิใบเลือก นี่พูดไปแล้ว ชุดข้าวตุ้มพูดไปแล้ว อันนี้เป็นเพิ่มอัตราการ drop มิโฮะกับลูนะครับลูก็เป็นสัตว์เลี้ยงเนาะ โอเคครับหลักๆก็มีอยู่ประมาณนี้สำหรับอัปเดตประจำสัปดาห์นี้ของเกม Seven Knights Online จ้ายังไงก็ ติดตามสำหรับมิโฮะกันได้แล้วก็เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปแยกเกี่ยวกับกลุ่มสำรวจอีกทีหนึ่งเนาะว่ามันเป็นยังไงให้เอาแบบให้ละเอียดรวมถึงการอธิบายเรื่องระบบ limit break ในคลิปใหม่เลยโอเคครับบ๊ายบายเอาเจอคลิปหน้าครับ see you again tomorrow บ๊ายบายจ้า
Get to cry and dream 扉だけの理想街が雑音に溺れはしゃいでも僕は歌い。